โมทนาสาธุพระท่านภิกขุสรยาผู้เดินมรรคในระดับอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะ วันนี้ท่านจะมา
สาธุค่ะ
พูดเรื่องอะไรครับวันนี้
สาธุค่ะกัน
การบรรลุปฐมฌาน
มา
การบรรลุปฐมฌาน
บรรลุปฐมฌาน
ในระดับของที่พระองค์ตรัสไว้ก็คือสัจจสัญญาอริยแห่งพุทธองค์ นะครับซึ่งเป็นการบรรลุปฐมฌานที่
ค่ะสาธุค่ะ
เข้าสู่ระบบตามที่พระองค์ตรัส ท่านพร้อมก็เชิญได้เลยนะครับทุกครับ
สาธุค่ะท่านอาจารย์ ก็ การเดินมาของข้าพเจ้าก็ จะมี สัจจสัญญาอันละเอียดแห่งพุทธองค์ ก็น้อมกราบพระองค์3 ครั้ง ด้วยความตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวไม่คลอนแคลน แล้วก็กำหนด ชื่อ กำหนดจิตถึงพระองค์ชื่อ ข้าพเจ้านางพิกุลสริยา ก็เข้าไปอธิษฐานจิต ถึงพระองค์ สัจจสัญญาอันละเอียดแห่งพุทธองค์ ก็การเดินมาก็มี ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้า ทำกายะสังขารให้ระงับ ดับ ต่อเนื่องด้วยการขึ้นเขาลงเขา ในขณะที่ขึ้นเขาลงเขาก็มี ฟุ้ง ก็ได้ใช้กำลังหน่อยก็มีการดับผัสสะขึ้นเขาลงเขาอยู่
สาธุครับท่านพิกุล
นาน พอสาธุค่ะท่านอาจารย์
ถ้าฟุ้งธรรมเนี่ย สาธุครับท่านพิกุล
ค่ะท่านอาจารย์
ถ้ามีการฟุ้งธรรมนี่ก็หมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าสมาธิเนี่ยยังไม่ได้ประชุม พร้อมร่วมสภาวะของอินทรีย์ห้าพละห้า จึงยังจะมีการฟุ้งธรรมอยู่นะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องของการส่งจิตออกไม่ใช่วิตกวิจารณ์นะครับอันนี้เป็นเรื่องของฟุ้ง เมื่อมีการฟุ้งธรรมนั่นก็หมายความว่า
สาธุค่ะ
สมาธิที่กำลัง ประชุมพร้อมเนี่ยที่จะรวมเป็นอินทรีย์ห้าพละห้ายังไม่บริบูรณ์เมื่อเขาบริบูรณ์แล้วจะไม่มีการฟุ้งธรรม ใช่ไหมสิ่งที่ชัดเจน ก็จะเกิดขึ้นกับตัวท่านเองท่านก็จะทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับเชิญได้เลยครับ
สาธุค่ะ ตอนนี้ ขึ้นเขาลงเขาก็มีการฟุ้งธรรมก็ดับผัสสะขึ้นเขาลงเขาจน นิวรณ์ห้าอ่อนกำลัง นิวรณ์ห้าอ่อนกำลังจนนิวรณ์ห้า หลับก็มี ได้ไปได้ พบกับการเกิด ปราโมทย์ เกิดปราโมทย์ในใจนี้ก็มีความ เกิดปิติ เกิดปิติ แล้วก็
เกิดปิติภายในใจเนาะเกิดปิติภายในใจแล้วก็ทำให้กายสงบไหมครับ
มี ใช่ค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ ทำให้กายสงบค่ะท่านอาจารย์แล้วก็มีความสุขด้วยค่ะท่านอาจารย์มี
เกิดปิติสุข
มัน
สาธุ
เกิดปิติสุขแล้วก็จิตรวม จิตรวมก็มีการดับผัสสะต่อเนื่องต่อเนื่องไปต่อเนื่องไป โดยที่มีความสุขอยู่ตรงนั้น ไปแล้วก็มี เกิด สุขเวทนาพอจิตรวมแล้วก็เกิดสุขเวทนาแล้วก็ ดับผัสสะต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เกิดทุกขเวทนาทุกขเวทนาแบบว่าทั้งร่างกายก็คือทุกขเวทนาหมดเลยค่ะท่านอาจารย์บอก ก็ไม่สนใจก็ดับผัสสะต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
สาธุ อันนี้เป็นทุกขเวทนาระดับไหนครับน้อยๆปานกลางหรือแรงกล้า
ปานกลางค่ะท่านอาจารย์แบบทุกขเวทนาปานกลางค่ะ
นั้น สาธุอันนี้ก็เป็นทุกเวทนาปานกลางนะครับ
ประมาณนี้ค่ะท่านอาจารย์แล้วก็
สาธุ
ค่ะ
อันนี้เป็นทุกเวทนาที่เกิดจากการเดินมรรคในระดับที่ทำให้เกิด ปาโมทย์ ก็จะเป็นทุกเวทนาที่ อยู่ในระดับปานกลางนะครับระดับปานกลางนะครับเพราะนั้นถ้าท่านไปเกิดทุกเวทนาที่ระดับของสะสมอุเบกขาแล้วเนี่ยทุกเวทนาจะ แรงกล้าแต่ถ้าท่านอยู่ในระดับน้อยๆเมื่อท่านไปสะสม ทุกเวทนาที่จะเข้าสู่การบรรลุธรรมก็จะทำให้เกิดปานกลางเป็นทุกเวทนาปานกลาง อันนั้นและถ้าท่านอยู่ในระดับปาโมทย์ที่อยู่ในทุกเวทนาที่ แรงกล้า เมื่อเข้าสู่ในการปฏิบัติที่จะบรรลุธรรม นะครับที่จะเจอสติปัฏฐานสี่ก็จะเจอทุกเวทนา แรงกล้ายิ่งกว่า นะครับก็สังเกตจากปาโมทย์เป็นหลักถ้าปาโมทย์เนี่ยการเกิดปาโมทย์แต่ละท่านเนี่ย มีทุกข์ในระดับไหน ทุกข์ในระดับของการบรรลุธรรมจะแรงขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นะครับเชิญต่อเลยครับท่าน
สาธุค่ะท่านอาจารย์ ก็ เกิดทุกขเวทนาแล้วก็ เข้าไป ลงอยู่ที่อทุกขมสุขเวทนาค่ะคือ อทุกขมสุขเวทนาของข้าพเจ้านี่ก็เหมือนกับ ไม่ทุกข์มาก แล้วก็ เป็นแบบพอทรงอยู่ประมาณ70 หรือ 80% อย่างนี้ค่ะท่านอาจารย์อทุกขมสุขเวทนาของข้าพเจ้าก็มีการ ดับผัสสะต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนไปเข้าสู่ที่อุเบกขาค่ะท่านอาจารย์เพราะว่าในช่วงที่เกิด อุเบกขานี่ก็คือเลยอทุกขมสุขเวทนาก็ไปทรงอยู่ที่อุเบกขาตรงนั้นก็คือมีการดับผัสสะต่อเนื่องไปเรื่อยๆก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นค่ะท่านอาจารย์ก็ มี การดับผัสสะต่อเนื่องต่อเนื่องไปไปทรงอยู่ที่อุเบกขา ทีนี้
สาธุ
พอ ก็ คล่องปากขึ้นใจ ในสมาธิการ ดับผัสสะคล่องปากขึ้นใจ ในเวทนาในไปทรงอยู่ที่อุเบกขาตรงนั้น เป็น ความ อุเบกขาตรงนั้นข้าพเจ้าก็ได้ดับผัสสะต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆทีนี้ในอยู่ในตรง ในสมาธินั้นเป็นแบบว่า เอา ใน ที่ เดินมาไปที่นี้ กายของข้าพเจ้าตอนแรกเป็นหนักหนักขึ้นมาแต่ฐานล่างไปหาที่ ลำตัวแล้วก็ไปขึ้นไปตรงไหล่ตรงอะไรอย่างนี้ค่ะท่านอาจารย์ก็ในนั้นก็คือยังดับผัสสะต่อเนื่องต่อเนื่องรู้การเกิดการดับอยู่ตลอดเวลาค่ะท่านอาจารย์ทีนี้พอไปทรงอยู่ก็ สักพัก เป็น เหมือนเย็นลงมาจากไหล่มาฐานล่างมาลำตัวแล้วก็มาฐานล่างคือกายหายไปส่วนนี้แล้วค่ะท่านอาจารย์แบบว่าหายไปทีนี้ข้าพเจ้าก็ได้ดับผัสสะไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยทีนี้อยู่ๆ ถ้านับหนึ่งก็ไม่ถึง20ค่ะท่านอาจารย์แบบวุบหายไปเลยค่ะท่านอาจารย์คือตรงนั้นไม่มีอะไรเลยค่ะไม่เจ็บไม่ปวดไม่มีอะไรแล้วก็ใน นั้นข้าพเจ้าก็ได้ดับผัสสะต่อเนื่อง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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสาธุค่ะท่านอาจารย์ตรงนี้ก็คือ
ครับสาธุ
มีแบบ เปล่าว่าง คือ พอลม
อันนี้ก็จากที่ท่าน
สาธุค่ะท่านอาจารย์
ได้รับอุเบกขาแล้วนะครับจากต่อเนื่องจาก
สาธุค่ะ
อุเบกขาในระดับของปราโมทย์แล้วเสร็จแล้วก็จะเกิด สุขขึ้นมาแล้วก็เกิดทุกขเวทนาตามมาใช่ไหมครับ
สาธุค่ะ
เมื่อท่านเกิดทุกขเวทนาตามมาก็เป็นทุกขเวทนาแรงกล้าไหมครับ
แรงกล้าค่ะท่านอาจารย์
เกิดความแรงกล้าขึ้นมาท่านก็ไม่สนใจไม่แยแสเขาจึงทำไหลไปสู่ธรรมทำให้เกิดอทุกขมสุขการปฏิบัติตรงเนี้ย การปฏิบัติตรงเนี้ย ก็จะทำให้ท่าน เจอเวทนานะครับธรรมไหลไปสู่ธรรม ธรรมไหลไปสู่ธรรมปุ๊บ เวทนาที่แรงกล้าจึงปรากฏเมื่อปรากฏปุ๊บท่านไม่แยแสไม่สนใจเพราะอะไรเพราะทราบชัด รู้ชัดตามความเป็นจริงว่าเขาเกิดขึ้นเขาจะต้องตั้งอยู่ไม่ได้และเขาต้องถึงการดับไปเมื่อท่านทราบเขาชัดเขาจึงปรากฏ เมื่อท่านทราบชัดปุ๊บ เขาก็ต้องตั้งอยู่เมื่อเขาตั้งอยู่แล้วท่านยังทราบชัดต่ออีก ธรรมก็ต้องดับไป แต่ถ้าท่านทราบแล้วโอ้ปวดเหลือเกินไม่ไหวอันนี้แหละบรรลุธรรมไม่ได้ นะครับโอ้ยทนไม่ไหวแล้วปวดขยับแข้งขยับขา จะบรรลุธรรมไม่ได้นะครับเมื่อท่านทราบชัด แล้วก็ไม่แยแสไม่สนใจ ในเหตุการณ์ที่เกิดขณะจิตนั้น นะครับ ธรรมนั้นก็ไม่สามารถจะทรงอยู่ได้ทนอยู่ได้การประชุมพร้อมของอินทรีย์ห้าพละห้าก็จะบริบูรณ์ นะครับก็จะทำให้ดับไป เวทนานั้นดับไป เมื่อเวทนาดับไปธรรมก็ต้องไหลเข้าไปสู่ธรรม นะครับจึงทำให้ท่านมาเข้าใจธรรมในธรรมไหมพอเข้าใจตรงนี้แล้ว พอเขาดับไป ท่านก็จะเห็นธรรมในธรรม
สาธุค่ะท่านอาจารย์
ถูกไหมธรรมในธรรมจึงปรากฏว่าอ๋อเมื่อทราบชัดแล้วเขาจะถึงการดับไป ทำให้ท่านได้เรียนรู้ธรรมมาทั้งหมด แล้วก็นำมาปฏิบัติแล้วก็ได้ มีการ ได้รับการอธิบายจากครูบาอาจารย์ท่านก็มา ปฏิบัติ เมื่อมาปฏิบัติปุ๊บธรรมในธรรมก็จึงปรากฏกับท่านเมื่อปรากฏกับท่านแล้วเนี่ย สภาวะต่างๆสภาวะนั้น ก็เกิดเวทนาทำให้ท่านพบกับเวทนาอย่างแรงกล้า เมื่อท่านพบกับเวทนาอย่างแรงกล้าท่านเข้าใจเวทนาอย่างแรงกล้าเขาก็ตั้งอยู่ไม่ได้เขาก็ต้องดับไป นะเมื่อเขาดับไปแล้วในสภาวะที่ท่าน ได้รับอีกคืออะไร เห็นการเคลื่อนของวิญญาณไหม
สาธุค่ะท่านอาจารย์ในที่เกิดเวทนาอย่างแรงกล้า ก็มีการเคลื่อนของวิญญาณค่ะท่าน
ก็ต้องทราบชัดในอะไร เวทนาในเวทนาแต่แล้วก็ต้องทราบชัด ในการที่ท่านได้สัมผัสกับวิญญาณ ก็คือวิตกวิจาร ชัดไหมเวลาวิตกวิจารมาเกิดขึ้น
ชัดมากค่ะท่านอาจารย์
ธรรมไหลไปสู่ธรรมเขาจะมาเป็นหาฝนไหม
มาเป็นหาฝนเลยค่ะท่านอาจารย์แบบ
ไม่มีช่องว่างให้ท่านเลยใช่ไหม
จนเหนื่อยค่ะท่านอาจารย์จนเหนื่อยค่ะยอมรับเลยค่ะไม่รู้มาจากไหนค่ะท่านอาจารย์
เพราะนั้นสภาวะที่เขามาก็จะเกิดขึ้นอย่างนั้น อันนั้นคือในสภาวะของฌานที่สองแต่ในเมื่อในฌานที่หนึ่งเนี่ยสิ่งที่เขามาเกิดขึ้นนี่เขาคืออะไร กามสัญญา ฉะนั้นวิญญาณจะเคลื่อน ทำให้ท่านได้ตั้งอาศัย ได้รู้แล้วว่าเขามาตั้งอาศัยที่ตาหูจมูกลิ้นกาย ถูกต้องไหมครับ
สาธุค่ะท่านอาจารย์ถูกต้องเลยค่ะท่านอาจารย์คนนี้
เพราะนั้นก็จะเห็นวิญญาณเคลื่อนมาตรงสภาวะนี้และเมื่อท่านเห็นเขาเคลื่อนมาท่านก็ทราบชัดหรือไม่
ชัดชัดเลยค่ะท่านอาจารย์
เมื่อทราบชัดเขาก็จะตั้งอยู่ เมื่อท่านทราบชัดเขาอีกเขาก็ทนอยู่ไม่ได้เขาต้องถึงการดับไป เมื่อเขาดับไปแล้วเนี่ยสภาวะต่างๆที่มีอยู่ ท่านก็จะไปทราบชัด ทราบชัดอะไรใน กายในกาย กายในกายที่วงตัดก็คือลม ถือเป็นกายอันหนึ่ง นั้นลมที่เกิดจากความรุนแรงหายใจหยาบๆเขาจะเริ่มละเอียดละเอียดละเอียดที่ท่าน ได้สัมผัสก็คือกายเริ่มหายไปในความรู้สึก ใช่ไหม
คือว่าเป็นอาจารย์ใช่แล้ว
กายที่หยาบๆที่ได้นั่งสัมผัสอ่อนร้อนเย็นแข็งที่ท่านนั่งสมาธิอยู่ เริ่มหายไปในความรู้สึก ถูกไหมหายไปในความรู้สึก
สาธุค่ะ
ลมที่หยาบๆก็เป็นลมละเอียด จนกระทั่งท่านทราบชัดทราบชัดไหมล่ะว่าเขาหายไป
สาธุค่ะท่านอาจารย์ตอนแรกจะเป็น
ทราบชัดไหมว่าลมหยาบๆกลายเป็นลมละเอียด
ใช่ค่ะละเอียดจนแผ่วเบาจนรู้สึกว่าหายไปค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ
จนกระทั่ง สาธุ จนในที่สุดท่านทราบชัดว่าเขาหายไป ท่านก็ทราบชัด เมื่อท่านทราบชัด
สาธุค่ะ
ว่าเขาเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ลมอาสาปปัสสาสะจึงดับณขณะจิตนั้น จึงทำให้ท่านเข้าสู่ระบบของสติปัฏฐานสี่นั่นคือ ประตูอมฤตธรรมที่พระองค์ตรัสผู้ใดมารู้สติปัฏฐานสี่ ผู้นั้นก็กำลัง อยู่ในสภาวะ นิพพาน ในสภาวะที่เข้าสู่ระบบ นะครับของวิโมกข์นะครับก็บรรลุ ปฐมฌาน นะครับ
สาธุค่ะอาจารย์
ในขณะนั้นมีอะไรไหมเมื่อท่านบรรลุอยู่ณขณะจิตนั้น
สาธุค่ะท่านอาจารย์ไม่มีวิตกไม่มีวิจารณ์ค่ะท่านอาจารย์ไม่มีความต้องการอะไรเลย เปล่าว่างไม่มีทุกข์ไม่มีสุขโล่งโปร่งไปอย่างนี้ค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็ทราบแน่ชัดเลยว่า สัญญาเกี่ยวด้วยกามที่มีในก่อนของเธอย่อมดับ เป็นอย่างนี้เองค่ะท่านอาจารย์นี่เป็น
สาธุ อันนี้ก็เป็นสภาวะที่
สาธุค่ะ
ท่านเข้าสู่ในการบรรลุปฐมฌานถูกต้องไหม
สาธุค่ะถูกต้องเลยค่ะท่านอาจารย์
นั้นก็เข้าสู่ในปฐมฌานตามที่พระองค์ตรัสพระองค์ในปฐมฌานมีองค์อะไรพร้อมครับ องค์ธรรม องค์ธรรมที่แสดงก็คือมีวิตกมีวิจาร แล้วเมื่อกี้นี้ท่านกล่าวว่าสัญญาเนื่องด้วยกามย่อมดับก็คือวิตกวิจารต้องดับไปใช่หรือไม่
สาธุค่ะใช่แล้วค่ะท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นองค์ธรรมทั้งสององค์จึงดับไปพระองค์ก็จึงมาตัดไว้ข้างล่างอีก นะครับมาตัดข้างล่างอีกให้รู้ให้เข้าใจ ว่าในสิ่งที่พระองค์ตรัสเนี่ย ถูกหรือผิด ถูกหรือผิดครับ
ถูกค่ะท่านอาจารย์สาธุ
เพราะฉะนั้นพระองค์จึงมาตัดไว้ข้างล่างใช่ไหมสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมบรรลุปฐมฌาน เพราะท่านต้องสงัดจากกามคือไม่มีกามปรากฏอีกต่อไปคือการมาสัญญาในการตั้งอาศัย ของตาหูจมูกลิ้นกายเนื่องจากวิญญาณเข้าไปตั้งอาศัย จึงสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมคือสิ่งที่ ไม่เป็นประโยชน์ที่เป็นลามกทั้งหลายแหละเป็นธรรมที่เป็นอกุศลทั้งหลายแหละดับไปจึงเกิดกุศลขึ้นมาแทน ธรรมที่เป็นกุศลก็คือสติปัฏฐานสี่ เห็นไหมการเดินมรรคยังถูกต้อง เป็นธรรมที่ ทรงคุณค่าในอมตะ เห็นไหมครับเพราะนั้นก็ทำให้อะไร
เยอะๆหน่อย
สภาวะที่เกิดขึ้นเกิดจากวิเวกเพราะนั้นสัจจสัญญาละเอียด จึงมีปิติและสุขเกิดแต่วิเวกย่อมมีในสมัยนั้น
แล้วแป๊บนึง แม่รับธรรมกับท่านอาจารย์ก่อน
นะครับ
โอเคค่ะ
เพราะนั้นพระองค์จึงตรัสต่อเธอย่อมมีสัจจสัญญาละเอียดมีปิติและสุขเกิดแต่วิเวกเห็นไหมวิตกวิจารหายไปด้วยเพราะอะไรสิ่งที่พระองค์ตรัสสัญญาอย่างหนึ่งย่อมเกิดขึ้นเพราะการศึกษาสัญญาอย่างหนึ่งย่อมดับไปเพราะการศึกษา พอเข้าใจหรือยังครับแบบนี้
สาธุค่ะด้วยประการอย่างนี้แม้นี้ก็เป็นข้อที่สุดพึงศึกษาอย่างหนึ่งสาธุ
สาธุอันนี้ก็เท่ากับท่านบรรลุปฐมฌานโดยบริบูรณ์ นะครับมีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหมครับ
สาธุค่ะท่านอาจารย์ไม่มีค่ะท่านอาจารย์
ถ้าไม่มีอะไรเราก็ต้องขออนุญาตใช้เวลากับท่านพิกุลสาริยาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
น้ำกราบเทพเท้าค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุครับ
สวัสดีค่ะสาธ
ผู้บรรุ ลุปฐมฌานใน